เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง BornTravel กันอีกแล้ว และวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาลองดูเจ้า Insta360 The Back Bar นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวคล้ายๆเข็มขัดนะครับรัดไว้ที่เอวของเราเนาะต่อกับไม้ Invisible Stick นะครับของ ค่าย Insta360 นะติดกล้องพวก X2 X3 อะไรอย่างเงี้ยนะครับกล้อง 360 เนี่ยแล้วก็ยื่นไปด้านหลังของเรานะครับหรือด้านหน้าก็ได้เราอยู่ที่ว่าเราจะหันเข็มขัดตัวนี้ไว้ด้านไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับเดี๋ยววันนี้จะเก็บเบื้องหลังจากเจ้า Insta360 One X2 นะครับแล้วก็เก็บเสียงเนี่ย กับเจ้า Insta360 One RS นะครับ 4K Boost นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะติดไม้ นะติดไม้ไว้ที่ด้านหลังแบบนี้นะครับนะแล้วก็ต่อ ไปที่จากเจ้า X3 อีกทีหนึ่งเพื่อเก็บเบื้องหลังของเรานะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป set up กันก่อนครับผมไป
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูก่อนนะตอนนี้ผมใช้มุมมองกล้องจากเจ้า Insta360 One RS Lens 4K Boost นะครับเปิด 4K 60 เฟรมแล้วก็เก็บ เบื้องหลังจากเจ้า X2 ตัวนู้นนะครับตอนนี้เราก็ใช้ X3 ติดกับไม้ Insta360 นะครับก็คือนี่ยาว 70 เซนนะครับเลือก 70 เซนมาเพราะว่ามันจะได้ไม่เขาเรียกไง ไม่ยาวเกินไปถ้าเกิดเอา 1.2 เมตรมา มันจะเหวี่ยงแล้วก็กระแทก อะไรได้นะอาจจะร่วงได้นะครับแล้วก็ติดเข็มขัดแบบนี้เนาะนะฮะเข็มขัดเนี่ยเดี๋ยวก็จะใส่เข้าไปก่อนนะครับใส่เข้าไป หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปนะตรงข้อต่อเขานะครับ เราก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับให้แน่นแน่นเลย นะเพราะว่ามันจะต้อง เหวี่ยงกระแทกนะครับมันก็จะทรงประมาณนี้สูงประมาณ70 เซนนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะ ให้มันเอียง ก็แนะนำประมาณสัก45 องศานะครับ นะผมก็จะบีบออกมาก่อนบีบมาปุ๊บปุ๊บ นะแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะครับ45 องศาก็ประมาณนี้ กลางๆนะครับนะ นะครับ นะมันจะมีเขี้ยวล็อกของเขาเนี่ยแล้วก็ลองดูเล็งดู ปึ๊บนะแล้วก็บีบกลับเข้าไปนะครับ บีบกลับเข้าไปให้แน่นๆนะครับ ประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็อันนี้ก็จะเป็น ห่วงนะครับล็อกใช่ไหมเราก็เอาไปไว้ด้านหลังนะครับ ไว้ด้านหลังก่อนนะครับแบบนี้ ปึ๊บนะครับโอเค แล้วก็ดึงนะครับตีนตะขาบใช่ไหมดึงออกมาตีนตุ๊กแกไม่เห็นนะครับปึ๊บรัดนะครับรัดไว้ที่ข้อเอวนะครับ ปึ๊บ นะประมาณนี้ นะครับน่าจะแน่นแน่นตึกปึ๊บ แล้วก็ขยับตรงให้มันดี นะครับผมตัดสลับกล้องไปกล้องมานะครับ เพื่อให้พอเห็นนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะแบบพุงแน่นหน่อย <laughs> นะครับมันไงพอได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูก่อนนะว่าลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับคือวันนี้เราก็มาอยู่กับวิวบรรยากาศ อะไรไงสระน้ำลูกนี้นะครับที่เรามาถ่ายกันแทบจะทุกคลิปเลยต้องผ่านมาแถวเนี้ย นะครับนะเดี๋ยวมาลองเดินดูก่อนนะมันจะเหวี่ยงนะเพื่อนๆถ้าดูจากเจ้า X2 แต่พอดีมันไกลอาจจะมองไม่ค่อยชัดเดินไปใกล้ๆหน่อย มันจะเหวี่ยงนะเนี่ยคือเราก้าว ขาซ้ายขาขวาไปมันก็จะเหวี่ยง โยกเยกโยกเยกกล้องด้านหลังมันก็จะเหวี่ยงหน่อยนะครับ คือถ้าจะให้ดีเนี่ยควรปั่นจักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ติดเจ้า Back Bar ไว้แบบนี้เนี่ยมันจะนิ่งกว่าเพราะตัวเรากระเพื่อมอย่างเดียว <laughs> มันจะไม่ได้เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวามากสักเท่าไหร่นะครับอันนี้เดิน ลองเดินให้ดูก่อนนะครับ basic เบื้องต้นนะเพราะเรามา อยากจะมาลองให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงถ้าเกิด ซื้อเซตนี้มาพอได้ไหมมุมมองนะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะฮะ แบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปให้สุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ลองวิ่งเหยาะๆเอาเหยาะๆพอกลับไปที่จักรยานของเรา ลองดูสินะครับ โอเค ถึงตรงนี้แล้วนู่นจักรยานอยู่นู้นนะครับ วิ่งเหยาะๆไป วิ่งเหยาะๆ action นิดหนึ่ง <laughs> นะครับ วิ่ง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  ครับวิ่งขึ้นไป ข้างบนเลย นะครับดู กล้องที่อยู่ด้านหลังนะกันนะอึ๊บอึ๊บ วิ่งขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเรา เปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะครับถามว่ายังไงผมจะขยับ belt นะครับอึ๊บเหวี่ยงมา ไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ไว้ด้านหน้าแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนว่ามีคนถ่ายย้อนเสยขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ปรับระดับ ยกขึ้นให้มัน ระดับสูงขึ้นมาหน่อยนะครับบีบ ตัวสลักด้านล่างนะครับ ปึ๊บ งัดขึ้นมา ตั้งขึ้นประมาณสัก60 องศา นะครับ มันก็จะเหมือนแบบว่า มีคนยืนอยู่หน้าเราเลยนะครับหมายถึงว่ามุมมองกล้องนะ เหมือนอยู่หน้าเราตรงนี้นะครับนะ ลองเดินก่อนลองเดินดูก่อน ปึ๊บนะแล้วก็เจ้า 1RS 4K Boost เนี่ยก็จะถ่ายเห็นเนี่ยว่าไม้มันโดโด ออกไปแบบนี้นะครับอาจจะดู น่าเกลียดนิดนึงนะ <laughs> ไปใช้ในที่สาธารณะแล้ว คนเขาอาจจะมองว่า มันบ้าๆไงไม่รู้นะ ต้องยอมรับตรงนี้หน่อยนะครับ แต่ดูภาพมุมมองก็แล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหนยังไง นะครับนะเดี๋ยวเดินกลับมาให้ X2 เห็นหน่อยว่า รูปลักษณะเป็นไงโดยรวมภาพแบบถ้ามีคนมองมาจากเจ้า X2 ตอนนี้ X2 เหมือนเป็นคนนะมองเข้ามา เป็นประมาณไหนมันโดดๆเดๆอย่างนี้เอาไว้ตรงพุง <laughs> นะครับ อ่ะแล้วลองเดินเข้าไป ตรงนู้นเราจะลองวิ่งกลับไปอีกเทคหนึ่งนะครับ ให้ลองดูก่อนว่า เป็นยังไงนะเนี่ยเดิน เดิน เดินไปเดินไป สายตาเราอาจจะจ้องไปที่ตัวเลนส์ของเจ้า X3 ก็ได้นะมันจะได้แบบให้ดูหน่อยว่าเอ้ยเรากำลังจ้องอยู่เขาอยู่นะคนที่ดูเรา นะยิ้มยิ้มหน่อยอ่ะเราจะวิ่ง กลับไปตรงนู้นเหมือนเดิมนะครับอ่ะไป ฮึบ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  อ่ะขึ้นไปข้างบนนะครับ กล้องมันส่ายไหมกล้องมันจะส่าย ฮึบฮึบ เหนื่อยเหมือนกันนะวิ่งสองรอบแค่นี้ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับมุมมองนะครับจากเจ้า Back Bar นะครับติดไม้อันนี้70เซนพอนะถ้า120เซน เพื่อนๆคิดดูดิยืดไปอีก1ฟุตอ่ะ1ฟุตกว่าดิ <laughs> มันจะขนาดไหน มันจะยิ่งยาวมากนะครับโอกาสที่จะเหวี่ยงมันก็ สายไปสายมาเนี่ย เยอะมันอาจจะทำให้เรา เวียนหัวตอนนี้เนี่ยแหละ <laughs> นะเวียนหัวได้นะครับหมายถึงว่าเนี่ยนะแค่เดินเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแค่นี้นะ คิดดูถ้ามันยาวกว่านี้จะเหวี่ยงแรงกว่านี้ นะครับอ่ะอันนี้ทำให้ดูก่อนโอเคเดี๋ยว set up ต่อไปเดี๋ยวเราจะไป ขี่จักรยานกันดีกว่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเนาะแล้วก็ อ่ะลองไปปั่นดูว่ามันจะดีขึ้นไหม นะครับเอาไว้ด้านหน้าบ้างด้านหลังบ้างนะครับโอเคไป อ่ะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเอาเขานะครับไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเอาไว้ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ลองปั่นจักรยานกันดูมุมมองเบื้องหลังก็เก็บจากเจ้า X2 ตัวนี้ซึ่งมันก็เหมือนเป็นมุมมองที่เก็บจากด้านหน้าอยู่แล้วนะครับอยู่แล้วนะเรามาลองดูว่าทรงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเก็บด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ลองขึ้นจักรยานก่อน โอ้มันจะชีวิตจะลำบากไปเนี่ยอะไรโดโดเดๆนะครับ อ่ะมุมมองมันจะซ้อนทับกัน <laughs> จากนู้นคือเอา X2 ให้เห็นว่าเนี่ยก้านไม้มันมายังไงนะครับประมาณนี้นะครับมุมมองถ้าเกิดใคร มองเข้ามา <laughs> มองเข้ามาเยอะ เป็นแบบไหนอ่ะ มันจะโดดๆเดๆอย่างเงี้ยดูที่ว่ามันจะ สั่นน้อยกว่าตอนที่เราเดินหรือเราวิ่งไหมเห็นไหม ปั่นจักรยานแล้วมันเนียนเนียนขึ้นไหมนะครับแต่มันอยู่ใกล้หน้าผมมากเลย การที่อยู่ใกล้หน้ามากๆก็แปลว่า เหมือนคนกำลังจ้องหน้าเราอยู่ <laughs> หน้าผมเบี้ยวแน่เลย <laughs> มันโด่เกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับก่อนถ้าเอาไว้ แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวขอปรับหน่อยนะ ต้องหักลงครับยังไงก็ต้องหักลง เหลือ45ซึ่งมันจะไปพอดิบพอดีกับไอตัว ตรงนู้นนะหมายถึง X2 ที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ย จะกระแทกกันหรือเปล่าวะ โอ้โหกระแทกจริงๆด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวงัดขึ้นมาหน่อย งัดขึ้นมาหน่อยปึ๊บ ประมาณนี้นะครับเข้าแมวกุ้งหน่อยอึ๊บ โอเคน่าจะพอได้ โอ้โห ก็เกือบจะกระแทกกันอยู่ดีครับ เพื่อนเห็นไหมโอ้โห อันตรายเนี่ย เลนแตกใครจะรับผิดชอบเลย <laughs> ไม่เป็นไร ระวังก็แล้วกันนะเห็นไหม คือถ้าเราไม่มี X2 ก็ได้นะเราก็จะใช้ เนี่ยเจ้า X3 ยืดมา70 เซนแบบนี้นะครับกรณีที่ ไม่ได้ซื้อเมาส์สำหรับติดจักรยานนะผมทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะเพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะอันนี้ให้ดูมุมมองด้านหน้าก่อนนะครับ ตอนนี้ 7 โมงกว่าแล้วนะ ก็โอ้โหดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็คงต้องปั่นจักรยานกลับบ้านกัน <laughs> นะมาให้ดูมุมมองด้านหน้าก่อนนะว่าเป็นประมาณไหนยังไงเนาะ แล้วเราไป กลับรถตรงนู้นแล้วก็เปลี่ยนมุมมองเอาไว้ด้านหลังของเราบ้างนะครับ แต่ว่าหลังเราจะมีของมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเรื่อยๆนะ สำหรับค่าย Insta360 นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ายที่ผมค่อนข้างชอบนะลูกเล่นเขาเยอะอุปกรณ์เสริมเขาเยอะเยอะมาก ตามเก็บไม่ทันเลย นะครับมันเยอะมันออกมาก่อนหน้าที่เราจะมารู้จักเขานะ แต่ก็ค่อยๆตามเก็บแล้วก็มาลองดูว่าไหนมัน work ไม่ work นะให้เพื่อนลองตัดสินใจกันดูนะ คือสำหรับค่ายอื่นเพื่อนๆกำลัง รออยู่เนี่ยเดี๋ยวยังไงมีโอกาสได้เอามาเปิดเอาเขาเนี่ยเอามาลองให้ดูกันทีละค่ายกันแล้วกันนะ วันนี้ก็ได้เอาค่าย Insta360 มาทำเซตนี้ก่อนนะครับนะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมลงคลิปเกี่ยวกับกล้องตระกูลเนี่ยเยอะนะครับนะ ก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวตระกูลอื่นเนี่ยเอามาลองให้ดูกันบ้างนะฮะ โอเควิวน่ากำลังดีครับเดี๋ยวเราจะไปติดด้านหลังของเราบ้างนะแล้วก็ ปั่นจักรยานกลับกันดีกว่านะครับเดี๋ยวต้องอาบน้ำทำงานแล้ว อุ้ยโอ้โหกระแทกไปแล้วหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผม set up ไปข้างหลังก่อนนะครับดันไปข้างหลัง นะครับ take นี้ยาวไปเลย นะครับปึ๊บ เดี๋ยวถ้าเกิดข้างหลังก็ต้องปรับมุมลงมาหน่อยนะครับนะถามว่าทำไมต้องลงมาหน่อยเพราะมันใกล้หัวเราเกินไป ยืดไป หลังนิดนึงนะครับเพราะเราปั่นจักรยานเราจะก้มหลังลงมาอีก นะให้มันเอียงลงไปด้านล่างเพราะเดี๋ยวเราก้มก็แหงนขึ้นมาแบบนี้ ผมจะเปลี่ยนมุมมองจากเจ้า X2 ด้านหน้าแบบนี้นะครับ จะเอาเขาไปไว้ด้านหลังนะครับ นะ เห็นไหมเนี่ยตัวนี้นะครับที่เราเคยรีวิวกันไว้นะครับThird person นะครับ mouse handle handle mouse นะ โอ้งงหมดแล้วชื่อเราก็มาไว้ด้านหลังแบบนี้นะครับ มาติดเดี๋ยวเราจะดูมุมจากด้านหลังปั่นจักรยานนะเห็นล้อ ของเราด้วยนะครับแล้วก็เห็นจากเจ้า Insta360 X3 ที่อยู่ด้านหลังเรานะเพราะว่าเก็บเบื้องหลัง X2 เนี่ยย้อนถ่ายเสยกลับมาให้เห็นไม้ด้านหลังนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวแรกที่ผมเอามาใช้นะแต่ไม่ใช่ของค่าย Insta360 แต่เขาก็มีนะไอตัวคอจักรยานจับแบบนี้นะครับเนี่ยผมติดไว้ที่แกน จักรยานตรงกลางนี้นะ โอเคไป ปั่นกลับบ้านกันนะครับ คิดว่าไม่น่าจะกระแทกนะด้านล่างนะครับมันสูงพอเราไม่ได้เอาไม้70ต่อใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยด้านหลังเราเนี่ยเอาไม้70ต่อไว้คิดว่าน่าจะไม่โดนหลุมกระแทกตรงไหนไป ปั่นจักรยานกลับกันนะครับตอนนี้เก็บเสียงจากเจ้า Insta360 1 RS 4K Boost นะครับนะในติดอยู่ที่ตรง คอเสื้อผมนะติดกับสร้อยคอของ เทเลซินนะครับนะ ตัวนี้ก็ มีคนใช้เยอะหมายถึงว่าคนที่ไปถ่ายคลิปท่องเที่ยวอะใช้เจ้าสร้อยคอตัวนี้เยอะนะครับยังไงผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆตามกันไปกดมาใช้กันแล้วกันนะทุกอุปกรณ์นะครับในวันนี้นะเราใช้ตัวไหนอะไรกันบ้างในการถ่ายทำนะ เดี๋ยวเราก็เอามา แปะไว้ <laughs> เผื่อใครอยากจะ ซื้อตามนะครับนะผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะไปกดตามมานะเพราะผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับนะหรือว่าไงเพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะช่องนี้อยากจะให้เป็นช่องที่เอาไว้พูดคุยกันเกี่ยวกับอุปกรณ์ Action Cam นะครับรวมถึงในอนาคตเนี่ยการตั้งใจอาจจะ ขยับไป กล้องที่ใหญ่กว่านี้ เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากกล้อง Action Cam กันก่อนนะเพราะว่ากล้อง Action Cam มันจะพกพาสะดวกใช้งานง่ายถ้าเป็นพวกกล้อง mirrorless นะครับ มันจะเขาเรียกไงใหญ่ setup มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคืออยากทำช่องท่องเที่ยวผมก็ชอบพวกอุปกรณ์กล้องนะก็เลยอยากจะเฮ้ยลองตัวนั้นลองตัวนี้ดูสิดีกว่านะว่ามันดีไหมนะครับ ตอนนี้เท่าที่ชอบเนี่ยคือชอบลูกเล่นของ Insta360 อยู่ นะครับอุปกรณ์เขาเยอะดีนะครับลูกเล่นเยอะนะแต่ต้องเป็นกล้อง360เท่านั้นนะถึงจะ work นะครับกล้องแบบเลนส์ single lens ตัวเดียวเนี่ยยังสู้ค่ายอื่น ไม่ได้วันนี้ยังสู้ไม่ได้นะแต่อุปกรณ์การกันสั่นของเขาเนี่ย ที่เป็น360เนี่ยwork อันนั้น work นะครับ นะแต่ว่า single lens ยังสู้นะคุณภาพไฟล์ สู้เจ้าอื่นไม่ได้นะครับเจ้าอื่นเอาไปแบบระดับ ถ่ายแบบ ใช้ได้ดีอ่ะเอาต้องพูดอย่างนี้นะแต่ตรงนี้ลูกเล่นเยอะนะแต่เรายังไม่พูดถึงแอปของเขาเลยเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับลองมาลองใช้แอปของเขากันดูดีกว่านะเพราะว่าแอปของเขาเนี่ยลูกเล่นเยอะเอาไว้ลงโซเชียลได้เยอะนะครับแต่ผมยังไม่เคยเล่นเพราะว่าผมจะเน้นตัดต่อแบบง่ายๆ basic พื้นฐานเลย เอาตัด cut ชนกันชนกันแล้วก็ Export ออกมานะครับยังไม่ได้แบบใส่เอฟเฟกต์ลูกเล่นอะไรเลยถ้าเพื่อนๆสังเกตวิดีโอผมเนี่ยเอาแบบชิวๆง่ายๆแค่เราไปถ่ายมาก็เหนื่อยแล้วนะครับ แถมต้องมาตัดต่ออีกผมเองก็ตัดไม่เป็น นะตัดต่อเอฟเฟกต์อะไรไม่เป็นนะแต่เอาแค่ basic ง่ายๆก่อนนะครับนะเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังเหมือนเพื่อนมาเล่าสู่กันฟังมากกว่านะครับแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับมุมมองกล้องด้านหลังผมก็ไม่ได้ดูเลย มัวแต่เล่าเพลินนะเนี่ยก็มี X2 กับ X3 อยู่ด้านหลังผมนะครับส่วนด้านหน้าตัดสลับมาก็จะเป็นของเจ้า 1RS 4K นะครับนะ พอได้ไหมมุมมองนับจากเจ้า Back Bar ตัวนี้เข็มขัดตัวนี้นะครับเอาไว้ด้านหน้าก็ดีไว้ด้านหลังก็ดีนะครับไว้ปั่นจักรยานแบบนี้นะ ก็ดีนะครับอันนี้คือติดกับตัวเราเลยนะคือเราเดินไปไหน นะมุมมองกล้องก็เหวี่ยงตามตัวเราไปนะครับนะมันอาจจะดูแปลกตาสำหรับคนทั่วๆไปที่เขามองเข้ามาสักหน่อยนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะ ผมก็เลยเอามาทดสอบเนี่ยมาปั่นจักรยานชิวๆอยู่หลังหมู่บ้าน อากาศดีๆนะครับอะไรแบบนี้ ซะมากกว่านะครับนะ ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะถ้ายังไงชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะตามไปอุดหนุนกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้นะครับ เนาะถ้าเกิดยังไงก็ อยากดูอะไรอุปกรณ์ตัวไหนเสริมเพิ่มเติม ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะว่าผมมีไหมอุปกรณ์ตัวนั้นตัวนี้มีไหมพี่เอามาลองให้ดูหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้เนาะโอเคแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนนี้ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับช่อง BornTravel นะคิดจะเที่ยวก็ออกไปเที่ยวเลยนะกันนะโอเคงั้นไว้พบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ